สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายปรพลจังหวีดอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 วันนี้ผมจะมาทำการทดลองเรื่องตะเกียบจอมพลังครับ จุดประสงค์เพื่อให้เรียนรู้เกี่ยวกับความฝืด สมมุติฐาน ตะเกียบ จะสามารถยกขวดขึ้นได้หรือไม่ อุปกรณ์ 1. ขวด 2. ข้าวสาร 3. ตะเกียบ วิธีทำ กรอกข้าวสารใส่ลงไปในขวดจนเต็ม 2. เสียบตะเกียบเข้าไปให้ลึก 3. จับตะเกียบแล้วดึงขึ้น เราจะเห็นว่าเราสามารถยกตะเกียบขึ้นได้ ที่เป็นเช่นนี้เพราะ ข้าวสารที่กระจายตัวอยู่จะไม่เกาะตัวเหมือนข้าวสารที่บรรจุอยู่ในขวด เมื่อเสียบตะเกียบลงไปในขวดที่มีข้าวสารบรรจุอยู่อย่างหนาแน่น จะทำให้เกิดความฝืดจึงใช้ตะเกียบยกขวดที่หนักขึ้นมาได้ ผมขอจบการทดลองเพียงนี้ขอบคุณครับ